นี่ตาม
เดี๋ยว
รอยยูทูบเบอร์ชื่อดังจังหวัดนนทบุรีนะครับ กินกับนายตูนเนี่ยผมช่วงนี้ว่างเลยมาดูสวัสดีครับผมพี่
ครับสวัสดีครับ อ่า
ฝากร้านเลยครับ ฝากร้าน
ก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับนายตูนนะครับราคาไม่แพงแล้วก็ตั้งอยู่ที่ตลาดน้ำวัดโตนดนะครับ มีปักหมุดในแผนที่นะครับสนใจอยากกินอยากโดนก็ตามมานะครับ
ครับพี่ทำไมวันธรรมดาขายไหมครับ
ผมขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อได้ได้ครับเมนูแนะนำ
ก็ จะเป็นปลาต้มยำครับ
ปลาต้มยำโอ้เด็ดจริงเมื่อกี้กินละ
แล้วก็ จะเป็น เล็กแห้งไก่ฉีก เล็กแห้งไก่ฉีกเราจะมีมะนาวสดให้ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นเมนูใหม่
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นเป็ดต้มยำครับเนื้อเป็ดต้มยำประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีพวกเนื้อสด
เป็ดต้มยำอืม
หมูสับไก่ฉีก
อืม
ประมาณนี้ครับก๋วยเตี๋ยวร้านเราจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำซะส่วนใหญ่
อืม
ประมาณนั้น
วิวหลักล้าน
<laughs>
<laughs> ริมคลองเลยนะครับ ครับฝาก
คือมาช่วงนี้ก็โอเคหน่อยนะไม่ค่อยมีคนครับคือช่วงเช้ามาแต่เช้าเลยร้านผมยังไม่เรียบร้อยเลยโผล่มาเลยจากช่องจากอะไรนะจากเพจ One Friday
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าไปติดตามไปดูกันนะครับ
ครับผมติดตามเพจผมแล้วก็ติดตามช่องพี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ